ค่ะตอนนี้เรามาถึงที่ บางแสนแล้วนะคะ เราจะไป พาไปหาของกินข้างนอกนะคะ ร้านอร่อยๆจะมีร้านไหนบ้าง แล้วก็วันนี้เราจะใช้งบ
สองพันบาท
สองพันบาท ไม่ใช่วันนี้สิ ก็คือสองวันกับอีกหนึ่งคืนที่เรามาเนี่ย
สองวัน
เราจะใช้งบ สองพัน บาท เป็นค่าอาหารค่ากับข้าว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปกินไปเที่ยวทริปนี้นะคะ เราจะพาไปกินค่ะ ร้านแรกของเรามาแล้วนะคะ
กระเพราปูค่ะ เนื้อปูเน้นๆทุกคน
ร้านอาหารตามสั่งพรชัยนะคะทุกคน จะอยู่ในซอยเล็กๆค่ะ ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องอาหารตามสั่งนะคะ โดยเฉพาะกั้งทอดกระเทียมค่ะทุกคน เนื้อกั้งเน้นๆเลย อร่อยมาก หรือว่าจะเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ รสชาติเนี่ยเข้มข้นอะถึงเครื่องมากเลยค่ะ และก็เมนูอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะทุกคน แล้วที่เนี่ยเนี่ยโต๊ะเขาไม่ค่อยว่างนะคะ
ต้มยำรสชาติแซ่บมาก อืม ข้นอ่ะ เหนียว ดูดิทุกคน
ถ้าใครผ่านไปนะคะ
ใส่ปลาอันนี้ด้วยเนื้อปลาอะไรเนี่ย
ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลแสนสุขนะคะเข้าไปในซอยเล็กๆค่ะ
เนื้อปลาอะไรไม่รู้
แวะเข้าไปได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังในเรื่องรสชาตินะคะ ร้านนี้แนะนำค่ะ เซตนี้เบาๆ สามร้อยสามสิบ บาทค่ะ
อิ่มเรียบร้อยนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะตามหาขนมหวานนะคะ เราจะไปร้านเป็นรูโดนัทค่ะ เห็นเขาบอกว่าโดโดนัทร้านเนี้ยเนี่ย นุ่มอร่อย เดี๋ยวเราจะไปทานกัน
ร้านน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
กินมาก
ที่นี่เขาจะเป็นโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วน้องเขาบอกว่า อ่า เคล็ดลับของที่นี่นะคะ ถ้าสมมุติเราจะซื้อไปฝากใครที่บ้านเนี่ย หรือว่าคนที่เรารักนะคะ สามารถเอาเข้าไมโครเวฟก่อนทานได้นะคะ มันจะทำให้รสชาติของโดนัทเนี่ยค่ะ อร่อยและนุ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้จัดไปสามกล่องนะคะ
ไปจัดเต็มไปเลย
มีรสอะไรบ้างลูก มีรสนมนะครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับผม ก็รสเผือกนะครับ
นี่ทำไมมันเยอะจัง
เป็นน้ำตาลไอซิ่งอ่า เป็นไง ขนมปังโดนัทนุ่มไหม
แต่ว่า ก็นุ่มอ่ะ
ต่อด้วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะคะทุกคน เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยรสชาติเขาเนี่ย
สามครับ
ก็ใช้ได้ไม่แพ้กับร้านอื่นเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ จะอยู่เยื้องๆก๋วยเตี๋ยวหน้ามนนะคะทุกคน เตี๋ยวเรือปอประทีปค่ะ เดี๋ยวเรามารอชิมรสชาติกันดูนะคะว่า รสชาติจะเข้มข้นประมาณไหนนะคะ เนี่ยค่ะที่นี่เขาจะมีกากหมูให้ด้วยค่ะทุกคนตรงนี้ค่ะน่ากินมาก กากหมู <laughs> คือน่ากิน และที่นี่เนี่ยสำหรับใครที่จะทานข้าวนะคะทุกคน นี่ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีกินเพลินตามสั่งด้วยเมนูเขาน่าทานมากค่ะ วันนี้ไปกินไปเที่ยวจะพากินตะลุยกิน กินไปกี่ร้านแล้วเนี่ย อย่างอิ่มอย่างอิ่มเลยค่ะ
สี่
แต่ก็อยากกินอยากชิม อยากชิมไปหมดเลยเพราะว่า แถวนี้มันอยู่แถวหลังมอบุรพาใช่ป่ะโอ้โหจะบอกว่ากับข้าวเยอะมากแล้วก็น่ากินทุกร้านเลยค่ะทุกคน
อร่อยเยอะ
เนี่ยนะคะมันจะมีสามไซส์ มาแล้วอันนี้จิ๋ว สิบแปดบาท <laughs> ต่อชาม
ขโมยหมดเลย
อันนี้
จัมโบ้
จัมโบ้หกจัมโบ้เก้านิ้ว
เก้านิ้ว
<laughs> จัมโบ้เก้านิ้วค่ะทุกคน
เก้านิ้วคืออะไร
ชามค่ะชาม
เก้านิ้ว
เท้าไป
อ่า น่ากินไหมคะ น่ากินมาก ขอตะเกียบหน่อย
กลิ่นคืออื้อหืออ่ะไม่อ่ะ
กินเลย
โอเค อร่อยเยอะ
อันนี้ชามจิ๋ คำละสิบแปดบาท
รสชาติไม่ต้องปรุงใช่ไหม
อืม อร่อย
เอาแล้ว อ้าวดูลูกชิ้นกี่ลูกเนี่ย ลูกชิ้นสิบลูก เนื้อเปื่อยโอ้คุ้มไหมเนี่ย หกสิบเก้าบาท โอ้ครับ ข้าวไม่ต้องปรุงเลย อืมลูกชิ้นอร่อยมาก เนื้อเปื่อย
รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะคะ ขอบอกว่าน้ำซุปเขาเข้มข้นมากค่ะทุกคน เจอชามเก้านิ้วไปขอบอกจุกเลยค่ะ ยังไม่พออีก ใส่แคบหมูลงไปค่ะทุกคน เพิ่มอรรถรสในการกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินกับแคบหมูนะคะ อิ่มแบบจุกๆ เซตนี้เช็คบิลอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ
ร้าน ร้านหน้ามนขนมหวานนมหวาน เฮ้ยใครเนี่ย
ใช่ไม่ใช่นี่
เฮ้ยดูคัมภีร์ไบเบิลด้วยเว้ย
นี่มันคือคัมภีร์เหรอ
เฮ้ยดูนะ ร้าน
บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนค่ะ แล้วก็จะจัดจะมีอ่าเขาเรียกเลยนะหันหลังมาพ่อจะมีแบบว่าจัดแบบ ให้เป็นบรรยากาศในสวนแบบว่ามีต้นส้มค่ะ เห็นไหมคะ แต่ไม่ใช่ส้มแท้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นส้มแบบ
มีหล่นด้วย
อ่าอุ๊ยส้มหล่น ร้านขนมหวานหน้ามนค่ะทุกคน เดินเข้ามาก็หวานแล้วค่ะ จะมี อ่า ตกแต่งสำหรับมีที่ถ่ายรูปนะคะ ให้นักท่องเที่ยว มาค่ะทุกคน ร่มรื่นมากเลยอ่ะลูกเธอไม่เคยตากผ้าเอาเร็วๆ <laughs> ลูกเธอไม่เคยตากผ้า
นั่งบนบ่ นั่งข้างบนได้ไหมครับ
ข้างบนเปิดไว้ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะลูกค้า
อ๋อพี่ขึ้นถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปได้ไหมไม่ค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ขอยัง
ข้างบนนี้เขาจะเอาไว้ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะทุกคนโหบรรยากาศแบบบรรยากาศดีมาก ใต้ร่มไม้ใหญ่อ่ะคือร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมากเลย อันนี้ค่ะ
ร้านที่นี่นะคะ จะออกในแนววินเทจนะคะ ก็คือจะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อน จิบกาแฟเย็นๆค่ะทุกคน ยังค่ะ ยังทานได้อีก ข้ามฝั่งมาอีกที่หนึ่งนะคะ ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะต้มยำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรนะก๋วยเตี๋ยวหมูหมูนุ่ม
รสชาติลูกเงาะนะคะ อ่า จะเป็นเหมือนหมูบะช่อค่ะ ใส่เข้าไปกับวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็รสชาติจะลงตัวมากนะคะ ตัววุ้นเส้นที่อยู่ในหมูอะค่ะ จะมีความนุ่มค่ะ ร้านนี้เขาทำอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ชามหนึ่งตกที่ สี่สิบบาทค่ะ ถือว่าราคาถูกมากๆเลยอะค่ะ ต่อด้วยร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะคะ ถ้าใครมาบางแสน ถ้าไม่มาทานไข่ปลาหมึกย่าง
นี่ไงแม่
ร้านนี้เนี่ย
คุณโบ๊ทอ่ะมาครับถึงแล้ว
ถือว่ามาไม่ถึงนะคะทุกคน
พูดเลย โบ๊ท
ถึงแล้วค่ะทุกคน ไข่ปลาหมึกย่าง มาค่ะ
ครับ อ่า
อันนี้มันอะไร ข้างหน้าร้านเขาจะมีปลาด้วย
ตัวใหญ่อ่ะ
ปลา
ชอบ
หมึกช็อตหืมตัวใสปิ้งปังเลยอ่ะทุกคน ไข่ ไข่ปลาหมึกค่ะ
นี่ครับ
เอา เอาสิบไม้ค่ะ
เอาแบบห่อใบตองหรือแกะใบตอง
อย่างละห้าก็ได้
ราดน้ำจิ้มหรือแยกน้ำจิ้ม
อ่า
เอาแบบใบตองนี่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเอาที่แกะแล้วใส่น้ำจิ้ม
เออโอเคอย่างละห้าเนาะอย่างละครึ่ง
นี่ครับ
แล้วเวิร์กช็อปนี้เราจะอะไรยังไงคะคิดได้ยังไงอ่ะ
เป็นแก้ว
ก็กินเลย ตัวเท่าไหร่คะขายยังไง
ไข่เป็น ตัวละสองร้อยสามตัวห้าร้อยว่าตัวตายทำซาชิมิได้นะคะ
หอยหวานนะครับร้านของโบ๊ท ร้อยหนึ่งนะครับหอยหวาน
ไม้ละสิบบาทจ้าอันนี้หอยหวาน
อ่าเดี๋ยวเราไปกินกัน
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันนะคะทุกคน หอยหวานรสชาติอร่อยค่ะ สดใหม่นะคะ พร้อมไข่ปลาหมึกย่างนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ อร่อยมื้อนี้อยู่ที่ สองร้อย
น่ากินมาก
บาทค่ะทุกคน ยังไม่จบค่ะ ตามด้วยกุ้งแดน
เดี๋ยวเราจะไปตะลุยหา หาอะไรหากุ้งเต้น
กุ้งแดน
เอากุ้งแดนโอเคกินแล้วก็แดนไปด้วยหรือว่า ยังไงเนี่ย
อ่า
เอ๊ถึงแล้ว ระวังรถด้วยลงรถระวังรถด้วย
ปลาร้านะครับหรือไม่ปลาร้าดี
เอาแบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้าถึงแล้วค่ะ กุ้งเต้นนะคะ
ร้านกุ้งแดนนะครับอยู่ตรงนี้ฮะตรงนี้เรียกจุดไหนหาดวอน
อ่าหาดวอนครับหลังโรงเรียนโสตครับ
หาดวอนหลังเรียนโสตศึกษานะครับมาชิมนะครับกุ้งแดนนะกุ้งสดๆเลย นี่
เอาแบบ
ขายทุกวันไหมครับที่นี่
อ่าขายทุกวันครับหยุดวันอังคารวันเดียวครับ
หยุดวันอังคารวันเดียวนะครับเรามาตามล่ากุ้งเต้นในตำนาน ครับผม ร้านกุ้งแดนนะครับหน้าเมืองโสดนะครับไปทางไหน
เท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบบาทครับ
อันนี้มีกี่สูตรครับ มีแบบใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าร้าน นี่ครับนี่ร้าน
ข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย
ร้านกุ้งแดนนะครับนี่ให้กินฝั่งโน้น นะครับบรรยากาศลมแรงมากวันนี้ นะไฮโลไปเลย
พอแล้วมันเวียนหัวมาแล้วจัดเลย
นะกินครับ นะ อืมอร่อยอ่ะ
คำใหญ่ๆนี่ ไม่ต้องยกสูงมากเลย อ่ะ ไม่ต้องก้มเพลงยกขึ้นกล้องอ่ะ
อร่อยแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ กล่องนี้หกสิบ
กุ้งแดนนะครับ
บาทเท่านั้น อีกเมนูหนึ่งที่มาทะเลแล้วต้องได้กินนะคะทุกคน หอยนางรมทรงเครื่องค่ะ หอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ร้านเฮียต้นนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอ่าเบิร์ดโฮเทลนะคะทุกคน รสชาติน้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย
โหน่ากินมากเลย
ร้านเฮียต้นซีฟู้ดนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูของอร่อยด้านในนะครับ
มื้อค่ำเรามานั่งที่เตียงผ้าใบเฮียต้นนะคะ รสชาติอาหารซีฟู้ดที่นี่นะคะ สดอร่อย รสชาติใช้ได้เลยค่ะ
โอ้ ทำไมกุ้งตัวใหญ่จัง ทุกคน
หัวใหญ่มากตอนนั้น
แบบลมเย็นสบายเลย
อืม
แต่รสชาติ
รสชาติก็แซ่บ
มื้อนี้เช็คบิลไป สี่ร้อยสิบ บาทครับ
นี่ ร้านกาแฟลุงงอกอยู่หน้าสนามเด็กเล่นที่หาดวอนนะครับ
ใจ
ก็กาแฟมะพร้าวน้ำมะพร้าวครับ กาแฟน้ำมะพร้าวครับผม
กาแฟมะพร้าวอ่อน
ครับผมครับนี่ครับ
เออ นะ อะไรครับ
ร้านลุงร้านเล็กๆเองนะครับผม กาแฟมะพร้าวอ่อน
เอาโกโก้มะพร้าวอ่อนครับ กับชานมมะพร้าวอ่อน
ลูกค้าเยอะเลยนะครับผม อยู่หน้าสนามเด็กเล่นนะครับ ที่หาดวอนนะครับผมนะครับ ตรงข้ามเลย ครับ
เมนูเครื่องดื่มร้านนี้ปรุงแต่งรสชาติด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอม อร่อยมากๆครับ แก้วหนึ่ง สามสิบห้า บาททุกเมนูครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ แล้วเราก็ไปหาข้าวต้มทานกันนะคะทุกคน ร้านข้าวต้มตรงไหนเอ่ยเห็นไหม ว้าดูมองไปคนเยอะมากเลย ตอนนี้แค่เจ็ดโมงเองเนาะเจ็ดโมงกว่าๆมาแล้วว้าว
น้องครับตรงนี้นั่งได้นะจ๊ะ
ฮัลโหล
นั่งรอแป๊บเดียว เดี๋ยวโต๊ะว่างเดี๋ยวพี่เรียกเลย
มาแล้วครับ อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มทะเลใช่ไหม ส่วนตัวนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนไหนเส้นก๋วยจั๊บอยู่ตรงไหน
กุ้งปลาหมึกหนูหายไปไหน
ได้เลย นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็น โจ๊กหมู
พี่ปิงกินหมดไหมลูก
ไอตัวเล็กเห็นแล้ว
นี่ธรรมดานะ
ตัวเล็กเห็นแล้วเครียดเลยค่ะ ธรรมดานะคะ ทุกคนตัวนี้ เครียดอะไรคะ กลัวกินไม่หมด
ไม่ได้เครียดเพราะเยอะแต่กระเทียม
กลัวกินไม่หมดเหรอ อร่อยไหม
กุ้งตัวกุ้งตัวใหญ่มาก
เครื่องปรุงอร่อยเลย
อร่อยไหม
น้ำซุปอร่อยมาก
ฟังเสียงไว้นะคะทุกคน เสียงฮือนี่คือแสดงว่า รสชาติแบบ
ไม่ผมไม่เคยทานข้าวต้ม
ก็น้ำซุปน้ำซุปอันเดียวกันป่ะไม่ใช่น้ำซุป <laughs> น้ำซุปอันเดียวกันหรือเปล่า โอ้ยทุกคนเอ้ย รู้แล้วว่าทำไมคนถึงเยอะ น้ำซุปเขากลมกล่อมมากค่ะ น้ำซุปเขาหวานแบบหวานหวานน้ำซุปกระดูกหมูอะ
พาสองสาวตามหามื้อเช้าอร่อยๆ ต้องที่ร้านเจ๊เตียงเลยครับ มื้อนี้จัดไป สองร้อยสี่สิบ บาท ทริปนี้เราพามากิน สิบ ร้านอร่อยที่บางแสน ด้วยงบ สองพัน บาท แต่ใช้ไม่หมด เราใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทเองนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ